ในช่วงเวลานี้คุณคงได้ยินชื่อของปาเลสไตน์ปรากฏอยู่ในข่าวบ่อยครั้ง แต่สื่อส่วนใหญ่มักพูดถึงปาเลสไตน์ในแง่ของปมขัดแย้งที่มีกับอิสราเอล แต่เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของปาเลสไตน์มักไม่ค่อยถูกนำเสนอ ในวิดีโอนี้รู้ไว้ใช่ว่า Just Facts จะพาคุณไปรู้จักกับ สิบ เรื่องจริงปาเลสไตน์ ซึ่งนี่อาจจะเป็นข้อเท็จจริงที่คุณไม่เคยทราบมาก่อน จะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ อันดับที่ สิบ ภาพรวมปาเลสไตน์ ปาเลสไตน์หรือรัฐปาเลสไตน์ตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันตกและตะวันออกกลาง มีพื้นที่รวม หกพันสองร้อยยี่สิบ ตารางกิโลเมตร มีประชากรประมาณ สี่ล้านเก้าแสน คน ภาษาอาหรับเป็นภาษาราชการของปาเลสไตน์ และประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามนิกายซุนนี สำหรับชาวปาเลสไตน์แล้ว เยรูซาเล็มถือเป็นเมืองหลวงของพวกเขาโดยชอบธรรม แต่โดยทางพฤตินัยสหประชาชาติได้ให้เมืองรามัลเลาะห์เป็นเมืองหลวงของปาเลสไตน์ โดยปาเลสไตน์ถูกประกาศเป็นรัฐในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด อันดับที่ เก้า หนึ่งในดินแดนที่มีผู้คนอาศัยอยู่แห่งแรกของโลก ปาเลสไตน์จัดเป็นหนึ่งในดินแดนแห่งแรกของโลกที่มีผู้คนอาศัยอยู่ มีทั้งความรุ่งเรืองและการล่มสลายของอาณาจักรต่างๆเกิดขึ้นในดินแดนนี้ ปาเลสไตน์ถูกครอบครองโดยผู้ปกครอง ระบอบการปกครอง และศาสนาที่แตกต่างกันไปในหลายช่วงยุคสมัย เริ่มตั้งแต่ชาวคานาอันในยุคสำริด ชาวบาบิโลน ชาวออตโตมัน มาจนถึงชาวอังกฤษในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง อันดับที่ แปด มุสลิม คริสเตียน และยิว เคยอยู่ร่วมกันอย่างสันติในปาเลสไตน์ ในช่วงสมัยออตโตมัน ปาเลสไตน์เป็นดินแดนที่ชาวมุสลิม ชาวคริสเตียน และชาวยิว อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขและกลมกลืนกัน จากหลักฐานในเรื่องราวร่วมสมัยมีบันทึกว่า ชาวมุสลิมได้ทำการละหมาดร่วมกับเพื่อนบ้านชาวยิว ในขณะที่พวกเขาสวดภาวนา อีกทั้งชาวมุสลิมยังอนุญาตให้เพื่อนบ้านชาวยิวตักน้ำก่อนในวันสะบาโต หรือแม้แต่ส่งลูกๆชาวมุสลิมของพวกเขาเข้าไปเรียนในโรงเรียนของชาวยิว อันดับที่ เจ็ด เยรูซาเล็ม ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ นครเยรูซาเล็มมีอีกชื่อเรียกว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์ เพราะที่นี่เป็นนครศักดิ์สิทธิ์ของสามศาสนาที่สำคัญของโลก นั่นก็คือศาสนายูดาห์ ศาสนาคริสต์ และศาสนาอิสลาม สำหรับชาวยิวหรือผู้นับถือศาสนายูดาห์ นครเยรูซาเล็มคือที่ตั้งของ The Temple Mount หรือพระวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของพวกเขา ชาวยิวเชื่อว่าตรงนี้คือที่ที่พระเจ้าทรงปรากฏพระองค์บ่อยครั้งกว่าสถานที่ใด บางคนก็เชื่อว่าตรงนี้คือที่ที่พระเจ้าใช้สร้างโลก คือเป็นจุดแรกที่กำเนิดโลก แล้วโลกค่อยๆแผ่ขยายออกไป รวมทั้งเป็นที่ที่พระเจ้ารวบรวมดินมาสร้างเป็นมนุษย์คนแรกนั่นก็คืออาดัม สำหรับชาวคริสเตียน เยรูซาเล็มเป็นสถานที่ซึ่งพระเยซูคริสต์ทรงอยู่อย่างเป็นครั้งคราวตั้งแต่ยังเป็นเด็ก เป็นสถานที่ที่ท่านสนทนากับบรรดาอาจารย์ชาวยิวในพระวิหาร ซึ่งคาดว่าเป็นใน The Temple Mount และหลังจากที่พระเยซูไปเผชิญการล่อลวงโดยปีศาจในทะเลทรายมา ท่านก็เสด็จเข้าสู่เมืองเยรูซาเล็มอย่างยิ่งใหญ่ นอกจากนี้ เยรูซาเล็มยังเป็นสถานที่ที่พระเยซูถูกตรึงกางเขนและฟื้นคืนพระชนม์อีกด้วย และสำหรับชาวมุสลิม เยรูซาเล็มเป็นดินแดนที่มีความจำเริญและศักดิ์สิทธิ์ เพราะเป็นที่ตั้งของมัสยิดอัลอักซอ มัสยิดศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเป็นอันดับที่สามของศาสนาอิสลาม และในสมัยที่ศาสดามูฮัมหมัดยังมีชีวิตอยู่ มัสยิดแห่งนี้เคยเป็นชุมทิศ หรือทิศที่ชาวมุสลิมในยุคนั้นหันหน้าเข้าหาระหว่างการทำละหมาด ก่อนที่ในภายหลังจะเปลี่ยนมาเป็นที่เมืองมักกะประเทศซาอุดิอาระเบีย นอกจากนี้ในพระคัมภีร์อัลกุรอานเล่าถึงการเดินทางของนบีมูฮัมหมัดไปยัง The Farthest Mosque หรือมัสยิดที่อยู่ไกลที่สุด ซึ่งชาวมุสลิมเชื่อว่าที่นั่นคือพื้นที่ที่เป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ใจกลางนครเยรูซาเล็ม หรือ The Temple Mount ที่ที่ท่านนบีได้ขึ้นไปสู่สวรรค์ มีการสร้างสถานที่สำคัญทางศาสนาอิสลามในบริเวณนี้ นั่นก็คือโดมแห่งศิลาหรือ Dome of the Rock อันดับที่หก ถิ่นกำเนิดของมะกอก ปาเลสไตน์ถือเป็นถิ่นกำเนิดของต้นมะกอก เป็นเวลาหลายศตวรรษที่มะกอกเป็นส่วนสำคัญของชีวิต วัฒนธรรม และประเพณีของชาวปาเลสไตน์ โดยพื้นที่กว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศเป็นพื้นที่ปลูกต้นมะกอก จึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจเลย ที่ต้นมะกอกเหล่านี้ได้รับการยกย่องและมีคุณค่าอย่างสูงต่ออัตลักษณ์ของชาวปาเลสไตน์ ครอบครัวชาวปาเลสไตน์ประมาณ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน ครอบครัว พึ่งพาการเก็บเกี่ยวมะกอกเพื่อหารายได้ ซึ่งจะเก็บเกี่ยวทุกปีระหว่างเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน อันดับที่ห้า ปาเลสไตน์ในอาณาอังกฤษ ในสมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ปาเลสไตน์เคยเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิออตโตมัน จนกระทั่งอังกฤษเข้าควบคุมดินแดนปาเลสไตน์ หลังจากการล่มสลายของจักรวรรดิออตโตมัน หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เรียกเหตุการณ์ในครั้งนี้ว่าปาเลสไตน์ในอาณัติอังกฤษ หรือ The British Mandate for Palestine กินช่วงเวลาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งเป็นผลมาจากปัจจัยหลายประการ เช่น การยึดครองดินแดนของอังกฤษ ซึ่งก่อนหน้านี้ดินแดนเหล่านั้นถูกปกครองโดยจักรวรรดิออตโตมัน สนธิสัญญาสันติภาพที่ทำให้สงครามโลกครั้งที่หนึ่งสิ้นสุดลง และหลักการตัดสินใจของตนเองที่เกิดขึ้นหลังสงคราม อันดับที่สี่ ปาเลสไตน์เคยเจริญและสวยงาม หลายคนอาจคิดว่าในอดีต ปาเลสไตน์คงเป็นดินแดนที่ว่างเปล่า ไม่ได้รับการพัฒนา แต่ในความเป็นจริงแล้ว ปาเลสไตน์ก่อนการรุกรานของอิสราเอลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ไม่เพียงแต่มีความสวยงามเท่านั้น แต่ยังเป็นพื้นที่ที่ได้รับการพัฒนาอย่างสูงในช่วงเวลานั้นด้วย ช่วงเวลานั้นปาเลสไตน์มีถนนหนทางที่ดี ตึกรามบ้านช่องสวยงาม มีกลิ่นอายของสถาปัตยกรรมแบบออตโตมัน มีโรงพยาบาลที่สะอาดและทันสมัย สนามบินในนครเยรูซาเล็ม เป็นสนามบินที่รองรับนักท่องเที่ยวจากทั่วมุมโลกเมื่อมาเยือนปาเลสไตน์ อันดับที่สาม การเข้ามาของผู้อพยพชาวยิว ตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า อังกฤษได้ออกมาตรการต่างๆขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้อพยพชาวยิวได้เข้ามาในแผ่นดินปาเลสไตน์แบบไม่จำกัดจำนวน แต่ประเด็นที่เป็นปัญหาก็คือ รัฐบาลอังกฤษสนับสนุนองค์กรยิวไซออนิสต์ให้จัดตั้งรัฐยิวขึ้นในปาเลสไตน์ โดยไม่ได้ปรึกษาหารือกับชาวปาเลสไตน์เจ้าของดินแดน การอพยพของชาวยิวที่เพิ่มมากขึ้นทำให้สัดส่วนของการครอบครองดินแดนเปลี่ยนไป นำไปสู่การแข่งแย่งพื้นที่ดินแดนปาเลสไตน์ และความเสียหายทางเศรษฐกิจต่อชุมชนชาวปาเลสไตน์ท้องถิ่น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม องค์กรสันนิบาตชาติมอบหมายให้อังกฤษเป็นผู้ดำเนินการส่งมอบดินแดนปาเลสไตน์ให้แก่ชาวยิว แต่อังกฤษก็ยังคงครอบครองแผ่นดินไว้เพื่อใช้ต่อรองกับกลุ่มชาติอาหรับในการทำสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งแน่นอนว่าภายหลังสงคราม ดินแดนนี้ก็ยังไม่ได้ถูกส่งมอบให้กับฝ่ายไหนอยู่ดี อีกทั้งปัญหาการอพยพเข้ามาของชาวยิวจำนวนมากก็ยังทวีความวุ่นวายเข้าไปทุกขณะ โดยมีกลุ่มชาติอาหรับแสดงท่าทีไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัด มาถึงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด สมัชชาสหประชาชาติลงมติแบ่งดินแดนปาเลสไตน์ให้กับชาวยิว โดยแบ่งเอาดินแดนบางส่วนของซีเรียและอียิปต์ไปด้วย มติดังกล่าวไม่ได้ขอความเห็นชอบจากชาวปาเลสไตน์เลย สุดท้ายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด มีการจัดตั้งรัฐยิวขึ้นอย่างเป็นทางการบนแผ่นดินปาเลสไตน์ โดยมีเดวิดเบนกูเรียนเป็นผู้นำคนแรก โดยตั้งชื่อว่ารัฐอิสราเอล นับตั้งแต่นั้นมาอิสราเอลก็เริ่มปรากฏในแผนที่โลกในฐานะประเทศ อันดับที่สอง ชาวปาเลสไตน์ถูกฆ่าและขับไล่ออกจากดินแดนของตน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ช่วงที่อิสราเอลกำลังสร้างประเทศ กองกำลังติดอาวุธและกองทัพของอิสราเอลที่ตั้งขึ้นมาใหม่ ได้ทำลายหมู่บ้านและเมืองของชาวปาเลสไตน์มากกว่า ห้าร้อย แห่ง มีผู้เสียชีวิตหลายพันคน ซึ่งจำนวนนี้รวมไปถึงพลเรือนชาย หญิง เด็ก และคนชรา ชาวปาเลสไตน์มากกว่า เจ็ดแสนห้าหมื่น คน ถูกถอดถอนออกจากดินแดนของตน และถูกบังคับให้หลบหนี ชาวปาเลสไตน์เรียกช่วงเวลานั้นว่า นักบา หรือภัยพิบัติ อันดับที่หนึ่ง ปมขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์ ก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด พื้นที่ของประเทศอิสราเอลในปัจจุบัน พื้นที่ในเขตเวสต์แบงก์และพื้นที่ฉนวนกาซา คือดินแดนปาเลสไตน์ อย่างไรก็ตาม ภายหลังสงครามอาหรับอิสราเอลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด พื้นที่ดังกล่าวถูกสหประชาชาติแบ่งระหว่างชาวอาหรับปาเลสไตน์ที่อาศัยอยู่ที่นี่มาแต่ดั้งเดิม กับชาวยิวอิสราเอลที่อพยพมาที่นี่ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ สิ่งนี้นำไปสู่ข้อพิพาทและความขัดแย้งอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน และทั้งหมดนี้ก็คือ สิบ เรื่องจริงปาเลสไตน์ที่เราได้นำมาฝาก พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ